สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำขนมทานเล่นกันนะคะ เป็นอาหารว่างนะคะ นั่นก็คือถุงทองนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมในเมนูนี้นะคะ จะต้องมีรากผักชีค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับละเอียดนะคะ น้ำตาลทราย น้ำมันงา ซีอิ๊วขาว พริกไทยป่น กุ้งสับละเอียดค่ะ หมูสับ แห้วหั่นเต๋านะคะ หั่นเต๋าเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เสร็จแล้วจะต้องมีแป้งเปาะเปี๊ยะนะคะ และนี่ก็คือต้นหอมค่ะ คุณผู้ชมจะต้องนำไปลวกน้ำร้อนนะคะ ไว้ก่อนเพราะว่าถ้าไม่ลวกน้ำร้อนเนี่ยเขาก็จะไม่นิ่มแบบนี้นะคะ ไม่งั้นเราจะมาผูกกับตัวของเปาะเปี๊ยะไม่ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องไปลงมือทำกันแล้วค่ะ สำหรับขั้นตอนในการทำอย่างแรกนะคะ เราจะต้องมาหมักส่วนผสมกันก่อนค่ะ ใส่หมูนะคะ กุ้งสับละเอียดค่ะ ตามด้วยรากผักชีค่ะ กระเทียมสับนะคะ ปรุงรสนะคะ ใส่น้ำมันงาค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ไม่ต้องใส่มากนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเค็มเกินไป ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ คือพริกไทยป่นค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ และสำหรับแห้วนะคะ เราจะใส่หลังจากส่วนผสมตรงนี้เนี่ยเนียนพอแล้วนะคะ ถ้าเกิดคลุกไปรวมกันเนี่ยแห้วอาจจะเละได้นะคะ เพราะเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาออกมาแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ผสมแห้วได้แล้วค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เพียงแค่นี้ค่ะ เราก็จะได้ตัวไส้แล้วนะคะ จากนี้ก็แค่นำไปห่อกับแป้งเปาะเปี๊ยะค่ะ สำหรับต้นหอมนะคะ เวลาคุณผู้ชมไปลวกน้ำแล้วนะคะ มันก็จะออกมานิ่มแบบนี้เลยนะคะ แต่เราไม่สามารถมัดแบบนี้ทั้งใบได้นะคะ จะต้องนำมาผ่าครึ่งซะก่อนค่ะ ผ่าแค่นิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็แค่ฉีกเท่านี้ค่ะ เขาก็จะแยกออกมาเป็นสองใบนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดนำไปทอดทั้งเส้นเนี่ย ตัวต้นหอมเนี่ยเขาจะพองตัวอาจจะระเบิดได้นะคะ เพราะนี้เราก็จะต้องผ่าแบบนี้ไว้ก่อนค่ะ ทำเท่ากับจำนวนที่คุณผู้ชมจะมัดนะคะ ว่าจะทำถุงทองทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องมามัดกันแล้วค่ะ นำแป้งปอเปี๊ยะนะคะ วางตรงกลาง จากนั้นก็หยอดไส้นะคะ จับจีบนะคะ ใช้มือซ้ายนะคะ ดึงแผ่นแป้งขึ้นมาแล้วก็ ม้วนตัวแป้งนะคะ พับจีบไปรอบๆค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะถุงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องนำต้นหอมนะคะ มาผูก ไม่ต้องผูกแน่นมากนะคะ ไม่งั้นตัวต้นหอมเนี่ยอาจจะขาดได้นะคะ เราก็ผูกโบอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะได้ถุงทองหนึ่งชิ้นค่ะ ทำซ้ำนะคะ จนหมดแป้งที่เรามีนะคะ สำหรับตัวไส้นะคะ ไม่ควรจะใส่มากนะคะ ไม่งั้นเนี่ยตัวถุงทองเนี่ยตัวแป้งปอเปี๊ยะอาจจะแตกได้นะคะ งั้นก็เราก็จะใส่ประมาณหนึ่งช้อนชาพูนๆนะคะ ผูกโบอีกชั้นหนึ่งค่ะ หลังจากห่อตัวแป้งเสร็จแล้วนะคะ อย่างนี้เราก็จะต้องนำมาทอดนะคะ คุณผู้ชมนะคะ ตั้งน้ำมันไว้ให้เดือดนะคะ จะต้องมากพอที่จะท่วมตัวของถุงทองนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ หรี่ไฟลงนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ไม่งั้นเนี่ยตัวแป้งเนี่ยจะไหม้ก่อนที่ไส้จะสุกนะคะ สำหรับถุงทองนะคะ ก็เป็นอาหารว่างนะคะ ที่หลายๆท่านเนี่ย น่าจะเคยทานดูแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาดูส่วนผสมแล้วนะคะ หวังว่าจะได้ลองทำดูนะคะ วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ ค่อนข้างจะทำง่ายทีเดียว ของทอดเนี่ยเวลาสุกนะคะ จะสังเกตได้ง่ายคือเขาจะลอยขึ้นมาบนผิวหน้าของน้ำมันนะคะ ถ้าเกิดยังจมอยู่ที่ก้นกระทะเนี่ยแสดงว่ายังไม่สุกนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการสังเกตนะคะ เวลาคุณผู้ชมทำของทอดที่บ้าน ตอนนี้นะคะสีของถุงทองเราก็เริ่มสวยแล้วนะคะรวมถึงสุกแล้วนะคะเพราะว่าเขาลอยขึ้นมาบนด้านบนของน้ำมันแล้วนะคะเราก็ต้องใช้กระชอนช้อนขึ้นมานะสะเด็ดน้ำมันด้วยค่ะ ต่อไปนะคะก็แค่จัดเสิร์ฟใส่จานเท่านั้นค่ะ เวลาจัดเสิร์ฟถุงทองนะคะต้องจับอย่างเบามือนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะกรอบนะคะ วางตั้งไว้แบบนี้นะคะ เวลารับประทานนะคะเราจะเสิร์ฟคู่อ่าเราจะเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับของทานเล่นกับถุงทองค่ะก่อนจากกันไปวันนี้อย่าลืมนะคะกับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot ที วี ค่ะ